ว้าวว้าวว้าวเก่งมากสวยมากว้าว สวัสดีค่ะพี่น้องคะเขาจะพาเพื่อนๆไปหาแนวเล่นกันวันนี้นะคะเขาจะมาสนามไอซ์สเก็ตแล้วก็แนวตะลุดเบ้มนะคะพี่น้อง เก่งมากว้าว อันเดแล้วอันเดแล้วอันเดแล้ว อันเด อันเดแล้วอันเดแล้ว เอ้าลุกขึ้นลุกขึ้น เอาเร็ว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 มันสิเป็นง่ายบ่ลูกเอา หัดยืนก่อนเดนเดหัดยืนก่อนหัดยืนก่อนแค่ที่จับมือน้องอันเดไปหน่อยเร็ว สองมือสองมือจับสองมือแฮปปอนจับข้างหนึ่งคนละข้างอย่างนั้นแหละโอ้ อ้วนไอ้อ้วน เอาเอา เอาเอา
แม่วันนี้เราจะใช้ได้เนี่ย
อันนี้ยืนอันนี้ยืนให้ได้ก่อนยืนยืนอันนี้ยืนก่อนยืนก่อนอันนี้ยืนก่อนยืนให้ได้ก่อน ยืนขาให้ตรง อ่าเช้าแฮร์รี่มาทางนี้มา อย่าจับน้องนะ อ้าว ไม่ได้ไปใส่ดอก ไม่ได้ไปใส่ดอกคำหน่อยอ่ะ ช้าลากขาไปอย่างนั้นเลยลูกค่อยๆลากขาไปค่อยๆลากขาไป เฮ้ยเก่งมาก เก่งมาก อือฮึ จะเป็นบ่พี่น้องหามื้อนี้ ขาจะนอนเหรียญอยู่หันละบ่แล้วดอกมื้อนี้บ่แล้วบ่แล้ว อ่ะแกสิหมุนเร็วๆให้ดูหน่อยวิ่งให้ดูหน่อยอ่ะ อ่าฮะ แม่บ้านหลินบ่ได้นะคะพี่น้องค่ะเจ็บดากนะจ๊ะเนาะ ย่างกับบ่กล้าย่างค่ะพี่น้องค่ะ อ้าว เจ็บหรือยัง ว้าวเก่งมาก เก่งมากซุปเปอร์ เอาพี่น้องช่วยน้องน้องช่วยพี่อ่ะ เป็นคนดีที่สุดเลย เชื่อมันลุกขึ้นเร็ว ซุปเปอร์ ใส่ดอกไม่ได้ลงกูไม่ได้ไปใส่กระขาค่ะ ซุปเปอร์เก่งมาก เมื่อยเมื่อยแล้วมือนี้อันนี้บอกเมื่อยแล้วมือนี้ไปต่อไม่ได้แล้ว สักรอบสักรอบสิ อ่ะอันนี้เก่งแล้วเก่งแล้ว แล้วยืนก่อนยืนให้ได้ก่อนยืนก่อน ยืนขึ้นให้ได้ก่อนเร็วมันยืนเอง แต่ละคนสะบักสะบอมหมดแล้ววันนี้เอ้า เลยล้างซ้ำล้างซ้ำล้างซ้ำยืนให้ได้ก่อนแต่ลูกเห็นไหมพี่ทำนะเห็นไหมนั่น คนหน่อยขึ้นว่าได้ลุกว่าได้พี่น้องจ๋า เออไปเลยค่ะให้พี่มาช่วยให้พี่มาช่วย ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย เอ้า แรกๆก็อย่างนี้แหละจ้าพี่น้องจ้าหลังๆมา <laughs> ไปแบบนั้นก็ได้ บางครั้งเป็นตุยนุยตุยนุยช่วย เอ้า นั่งหัวค้างแข็งอยู่ดีนะพี่น้องค่ะเนื้ออันดากตัวนี้ตัวนี้ หมุนด้วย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  <laughs> หมุนขาเดียวแหมยกขึ้นขาหนึ่งแล้วก็หมุนตริฮะ อันเด อันเดไหน